สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนพบกัน EP ที่ 17 นะคะ ใน EP นี้เป็นหน่วยสุดท้ายแล้วในเรื่องการปริวรรตเงินตราและการจัดทำงบการเงินรวมของบริษัทย่อยในต่างประเทศนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยประเทศต่างๆนะคะ ในโลกของเราเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนทางการค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ บริษัทหลายแห่งเริ่มมีการตื่นตัวในการทำการค้าระหว่างประเทศ ก็มีการนำเข้านะคะ แล้วก็ส่งออกสินค้ารวมไปจนถึงการลงทุนในการซื้อหุ้นของบริษัทในต่างประเทศ การบันทึกบัญชีและการรายงานทางการเงินเนี่ยเมื่อเกิดรายการขึ้นกับบริษัทในต่างประเทศนะคะ จะบันทึกบัญชีด้วยเงินตราสกุลของประเทศที่ไปลงทุน ดังนั้นรายงานทางการค้าระหว่างประเทศที่ถูกบันทึกบัญชี จะจัดทำงบการเงินอยู่ในรูปของสกุลเงินในประเทศที่บริษัทนั้นตั้งอยู่ จะต้องถูกแปลงค่ามาเป็นสกุลเงินเดียวกับบริษัทใหญ่หรือบริษัทที่ลงทุนก่อนที่จะมาจัดทำงบการเงินรวม เรามารู้จักคำว่าการปริวรรตเงินตราและอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศกันก่อนนะคะ หลายคนเนี่ยนะคะได้ยินศัพท์คำนี้แล้วจะรู้สึกว่านะคะมันเป็นคำที่แปลกหูนะคะ การปริวรรตเงินตรานั้นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสกุลเงินหนึ่งไปเป็นอีกสกุลเงินหนึ่งโดยใช้อัตราแลกเปลี่ยนนะคะระหว่างสกุลเงินทั้งสองนั้นนะคะ ซึ่งคำว่าปริวรรตเงินตราเนี่ยมาจากสองคำที่มีการสนธิกันนั่นก็คือคำว่าปริวรรตคำว่าปริวรรตหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะแปรผันไปนะคะรวมกับคำว่าเงินตรา เพราะฉะนั้นคำว่าปริวรรตเงินตราจึงหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเงินสกุลหนึ่งไปเป็นอีกสกุลหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยหลายคนเนี่ยนะคะจะคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษมากกว่านะคะคือคำว่า foreign exchange นั่นเอง อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะคะ เป็นการวัดค่าของเงินประเทศหนึ่งกับเงินของค่าอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งอาจกำหนดโดยตรงหรือโดยอ้อมก็ได้ นั่นหมายความว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยนะคะ ก็คืออัตราส่วนของเงินตราสกุลหนึ่งต่อเงินตราสกุลหนึ่งณขนาดใดขนาดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ซึ่งการคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศเนี่ยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 วิธีด้วยกัน การคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ วิธีแรกนะคะก็คืออัตราแลกเปลี่ยนทางตรงนะคะ หรือว่า direct quotation นั่นเอง คือการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยน 1 หน่วยของสกุลเงินอื่นนะคะ เทียบกับสกุลเงินบาทนะคะ เขายกตัวอย่างเช่นนะคะ1 ยูโรนะคะ มีค่าเท่ากับ 50 บาท 30 สตางค์นะคะ ถ้าเปรียบเทียบจากหน่วยสกุลเงินอื่นมาเป็นเงินบาท อย่างนี้เขาเรียกว่า อัตราแลกเปลี่ยนทางตรงนะคะ มาดูอัตราแลกเปลี่ยนทางอ้อมนะคะ คือการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนของนะคะ สกุลเงินอื่นเท่ากับเงินบาทนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ บอกว่า
1 บาท มีค่าเท่ากับ 0.019 ยูโร นั่นเอง
นะคะหนูจะสังเกตเห็นอะไรนะคะว่าถ้าเป็นทางตรงกับทางอ้อมนะคะ มันมีข้อสลับกันอยู่นิดเดียวนั่นก็คือถ้าเป็นทางตรงค่ะ เราจะบอกว่า1หน่วยของสกุลอื่นนะคะ เป็นกี่บาทของเราถูกต้องไหมแต่ถ้าเราบอกว่าอัตราแลกเปลี่ยนทางอ้อมนะคะ เรากำลังแลกเปลี่ยนสกุลเงินอื่นกับ1บาทของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เนื้อหานี้จะอยู่ในหน้า 265 นะคะ แล้วเขาบอกอีกว่าโดยทั่วไปค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนที่ธนาคารในประเทศเนี่ยกำหนดใช้นะคะ เป็นค่าเงินบาท เมื่อเทียบกับเงินสกุลเงินอื่นนะคะ ปกติแล้วจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนทางตรง เรามาดูความหมายของอัตราแลกเปลี่ยนในเรทต่างๆกันนะคะ อันแรกค่ะกอไก่เขาบอกว่าอัตราแลกเปลี่ยนทันทีหรือว่า spot rate นั่นก็คืออัตราแลกเปลี่ยนสำหรับการส่งมอบทันทีนะคะ ถ้าเป็นอันที่2ค่ะ อัตราซื้อขายล่วงหน้าหรือว่า forward rate ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนที่ระบุไว้ในสัญญาซื้อขายนะคะ เป็นการล่วงหน้า อันที่3ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนถัวเฉลี่ยนะคะ average exchange rate ก็คืออัตราถัวเฉลี่ยของอัตราแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันหรือในระหว่างวันนั่นเองนะคะ อันที่4ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่เกิดรายการนะคะ เป็นอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่เกิดรายการค้าเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ อัตราปิดหรือว่า closing rate ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนทันทีณวันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหนูได้ไปทำงานในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในองค์กรมหาชนนะคะ หรือว่าองค์กรเอกชนต่างๆนะคะ ถ้ามีอัตราแลกเปลี่ยน มีการทำการซื้อขายกันระหว่างประเทศนะคะ หนูจำเป็นจะต้องรู้จักนะคะ ความหมายของอัตราแลกเปลี่ยนเรทต่างๆ 5 ตัวนี้ให้ได้ เรื่องที่2ที่เราต้องรู้กันนะคะ ก็คือหลักเกณฑ์การบัญชีเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ตามมาตรฐานรายงานทางการบัญชีฉบับที่ 21 นะคะ เขาได้วางหลักเกณฑ์เกี่ยวกับ บัญชีอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะคะ มี 4 เรื่องที่เราควรรู้ด้วยกันนะคะ เรื่องแรกค่ะ กิจการที่จำเป็นจะต้องแปลงค่าเงินตราต่างประเทศนะคะ ถ้าเป็นกิจการในประเทศนะคะ กิจการนั้นจะต้องมีรายการค้าที่เกี่ยวข้องกับเงินตราต่างประเทศ ซึ่งนั่นก็คือมีการนำเข้าส่งออก มีการกู้ยืมเงินระหว่างประเทศนะคะ ถ้าเป็นกิจการในต่างประเทศนะคะ ก็เป็นหน่วยงานในต่างประเทศอาทิเช่น บริษัทย่อยบริษัทร่วมนะคะ กิจการร่วมค้านะคะ หรือสาขาโดยมีกิจการนะคะ ที่ในประเทศอื่นหรือในสกุลเงินอื่นนั่นเอง เรื่องที่2ที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักนะคะ ก็คือรายการค้าที่ต้องแปลงค่าเงินตราต่างประเทศนะคะ จะมี2แบบด้วยกันนะคะ ก็คือรายการค้าที่เป็นตัวเงินนะคะ กับรายการค้าที่ไม่เป็นตัวเงินนะคะ รายการค้าที่เป็นตัวเงินหรือว่า monetary item นะคะ ก็คือเงินที่ถือไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์หนี้สินที่ได้รับหรือว่าต้องชำระเป็นเงินนะคะ มีการกำหนดอัตราไว้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีจำนวนเงินที่สามารถทราบได้ ส่วน non monetary item เนี่ยคืออะไร ก็คือสินทรัพย์และหนี้สินที่ไม่ทราบถึงจำนวนที่แน่นอนนะคะ ที่จะได้รับหรือชำระนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบกันก็คือว่าถ้าไม่เป็นตัวเงินคือเราไม่สามารถทราบจำนวนเนาะได้อย่างแน่นอนนั่นเอง เรามาเปรียบเทียบรายการที่เป็นตัวเงินแล้วก็รายการที่ไม่เป็นตัวเงินบ้างนะคะ ตารางนี้จะอยู่ในหน้า 267 ค่ะ เขาจะมีตัวอย่างรายงานทางบัญชีนะคะ เรามาดูช่องแรกก่อนค่ะ รายการที่เป็นตัวเงินนะคะ อย่างที่เราทราบแล้วว่ามันก็คือเงินที่ถือไว้รวมถึงสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินนะคะ ที่เราทราบจำนวนอย่างแน่นอน ก็ได้แก่อะไรบ้างนะคะจำพวกเงินสดลูกหนี้การค้า หลักทรัพย์ในความต้องการของตลาดนะคะ ลูกหนี้ตั๋วเงินรับนะคะ ถ้าเป็นประเภทหนี้สินก็อย่างเช่นนะคะ เจ้าหนี้การค้าตั๋วเงินจ่ายหุ้นกู้เป็นต้น ส่วนรายการที่ไม่เป็นตัวเงินนะคะ ก็คือไม่ทราบถึงจำนวนที่แน่นอนที่จะได้รับหรือต้องชำระนะคะ ก็อย่างเช่นเงินลงทุนชั่วคราวทั้งใน ตราสารหนี้และตราสารทุนนะคะ ที่ไม่ทราบราคาตลาดนะคะ ในส่วนของสินค้าคงเหลือรวมถึงพวกประมาณการหนี้สินนะคะ อย่างเช่นค่ารับบริการล่วงหน้านะคะ หรือว่าภาษีเงินได้รอตัดบัญชี 2.3 ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนที่ใช้ในการแปลงค่านะคะ มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 21 เนี่ยกำหนดให้ใช้อัตราแลกเปลี่ยนในการแปลงค่าที่เป็นเงินตราต่างประเทศ แต่ละเหตุการณ์นะคะ จะใช้เรทหรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างกันเนี่ยนะคะ ในเรทที่แตกต่างกันนะ เรามาดูวันแรกค่ะ ณ วันที่เกิดรายการค้านะคะ เขาจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนทันที เหตุการณ์ที่2ค่ะ ณ วันที่มีการรับหรือว่าจ่ายชำระหนี้ในระหว่างปีนะคะ ให้แปลงค่าด้วยอัตราแลกเปลี่ยนทันทีเช่นเดียวกัน ส่วนอันที่3ค่ะ วันสิ้นรอบระยะเวลารายงานนะคะ ถ้ารายการไหนที่เป็น รายการที่เป็นตัวเงินนะคะ จะแปลงค่าด้วยอัตราปิด นะคะ ถ้ารายการที่ไม่เป็นตัวเงินนะคะ เราจะต้องมาดูว่าบันทึกด้วยราคาไหน ถ้าบันทึกด้วยราคาทุนนะคะ จะใช้อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ณ วันที่เกิดรายการ แต่ถ้ารายการนั้นเนี่ยถูกบันทึกด้วยมูลค่ายุติธรรม เราจะแปลงค่าโดยใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่กำหนดมูลค่ายุติธรรมนั้น 2.4 กำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ผลต่างระหว่างอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ เราจะเปรียบเทียบจาก 2 จุดเวลาด้วยกันก็คือ อันแรกจะเป็นณวันที่เกิดรายการนะคะ เปรียบเทียบกับณวันที่มีการรับหรือว่าจ่ายชำระหนี้นะคะ หรือว่าวันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน กำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ จะถูกบันทึกเป็นรายได้หรือค่าใช้จ่ายไว้ในกำไรหรือขาดทุนของงวดบัญชีนั้น หัวข้อที่3นะคะ เป็นการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการรายงาน ที่เป็นเงินตราต่างประเทศนะคะ เขากำหนดไว้ดังนี้นะคะ ตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 21 ข้อแรกค่ะ รับรู้รายการเมื่อเริ่มแรกนะคะ หรือว่าณวันที่เริ่มเกิดรายการนั่นเองนะคะ อันที่2 รายงานณวันสิ้นรอบระยะเวลารายงานในงวดถัดมานะคะ เราจะต้องรายงานนะคะ รายการที่เป็นตัวเงินนะคะ แล้วก็ไม่เป็นตัวเงินทั้ง2รายการเลย การแปลงค่ารายการให้เป็นเงินบาทด้วยอัตราแลกเปลี่ยนทันทีณวันที่เกิดรายการนะคะ ในส่วนของรายการที่เป็นสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็รายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเกิดขึ้นจากรายการค้าจะต้องถูกแปลงค่าเป็นเงินบาทก่อนที่จะทำบันทึกบัญชี หน่วยวัดค่านะคะจะถูกเปลี่ยนไปตามสกุลเงินนะคะให้เป็นเงินบาท ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 7.1 นะคะในหน้า 269 ค่ะ ในข้อนี้นะคะเขาบอกว่าบริษัทในประเทศไทยค่ะนำเข้าสินค้าจากฟิลิปปินส์นะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยทันทีสำหรับเปโซฟิลิปปินส์ในวันนี้นะคะเท่ากับ 70 สตางค์ ใบกำกับสินค้าระบุการจ่ายชำระเป็นเงินนะคะ 20,000 เปโซฟิลิปปินส์ภายใน 30 วัน ประเทศไทยบันทึกรายการดังนี้ นะคะ คือประเทศไทยนำเข้าสินค้าใช่ไหมเปรียบเสมือนว่าประเทศไทยเป็นผู้ซื้อเขานะคะ เราก็เดบิตด้วยสินค้าเครดิตด้วยเจ้าหนี้ เพราะเรายังไม่ได้ทำไมคะ ยังไม่ได้ชำระเงินนะคะ เขาซื้อกี่บาท ถ้าเป็นโดยปกติเนี่ยนะคะ เราก็เอา 20,000 มาใส่เลยถูกต้องไหมแต่ตอนนี้ค่ะเขาไม่ได้ซื้อเป็นเงินบาท แต่เขาซื้อด้วยอะไรคะเปโซฟิลิปปินส์แล้วเขาบอกว่าอัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้คือเท่าไหร่ 70 สตางค์หนูก็เอา 20,000 บาทค่ะ คูณกับ 0.70 นะคะ หรือว่า 70 สตางค์นั่นเอง ก็จะได้ 14,000 บาท ต่อมาค่ะ วันจ่ายชำระหนี้ ทีนี้เขาบอกว่าวันจ่ายชำระหนี้ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนค่ะ มันไม่ได้เท่าเดิมถูกต้องไหมมันกี่สตางค์คะ 69 สตางค์นะคะ เขาก็เลยบอกว่ากิจการเนี่ยจะบันทึกการจ่ายชำระเป็นดังนี้นะคะ เราก็เดบิตอะไร เดบิตเจ้าหนี้เหมือนเดิมนะคะ ด้วยราคาที่ทำไมคะ ที่เราไปเป็นหนี้เขานะคะ เดบิตเจ้าหนี้ออกกี่บาท 14,000 บาทนะคะ แต่เราจ่ายเป็นเงินสดเท่าไหร่คะ ก็คือ 20,000 เปโซเหมือนกันถูกต้องไหมนะคะ คูณด้วย 0.69 นะคะ เพราะฉะนั้นผลต่างที่เกิดขึ้นค่ะ มันจึงเข้าบัญชีนี้ค่ะ ที่ชื่อว่ากำไรจากการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 200 บาท ถูกต้องไหมนะคะ เราในฐานะผู้ซื้อถูกต้องไหมเราเป็นผู้นำเข้าสินค้า เพราะฉะนั้นถ้าวันที่จ่ายชำระเงิน เราจ่ายอัตราแลกเปลี่ยนที่น้อยดีหรือไม่ดี ดีนะคะ เกิดกำไรจากการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศค่ะ กรณีที่ 7.2 นะคะ เป็นแสดงรายการซื้อขายนะคะ ที่เกิดผลต่างในกรณีที่ขายสินค้าให้บริษัทต่างประเทศบ้าง บริษัทอุตสาหกรรมไทยค่ะ ขายสินค้าให้กับโรงงานอุตสาหกรรมญี่ปุ่นนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ย 3,300,000 บาทนะคะ หรือถ้าเป็นเงินเยนเนี่ยก็คือ 2 ล้านเยนนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเท่ากับ1บาท65 สตางค์ เมื่อได้รับชำระเงินนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้เท่าไหร่1บาท64 สตางค์นะคะ ตอนนี้เราเป็นผู้ขายบ้างละนะคะทีนี้โจทย์เขาบอกนิดนึงค่ะว่า ใบกำกับสินค้ากำหนดเป็นเงินบาท โอเคนะ ถ้าเมื่อใดก็ตามนะคะ ใบกำกับสินค้าหนูต้องดูว่าถ้ากำหนดเป็นเงินบาท ณ วันที่ขายค่ะ หนูก็เอาเงินบาทมาใส่ได้เลยแต่ข้อเมื่อกี้ค่ะ 7.1 เขาบอกว่าใบกำกับสินค้าเป็นเปโซฟิลิปปินส์หนูจึงต้องเอามาคูณกับอัตราแลกเปลี่ยนไง ถูกต้องไหม แต่ข้อนี้เขาบอกว่าใบกำกับสินค้าเป็นเงินบาท เพราะฉะนั้นหนูก็เอาเงินบาทมาใส่เลย ณ วันที่ขายเราก็เดบิตลูกหนี้ใช่ไหมเราขายให้บริษัทญี่ปุ่นเราก็เดบิตลูกหนี้เงินบาทเลยค่ะ 3,300,000 บาทนะคะ เครดิตด้วยขายนะคะ 3,300,000 บาทเช่นกัน ณ วันชำระเงินนะคะ รับชำระเงินตอนที่ญี่ปุ่นมาใช้หนี้เรานะคะ เขาก็ต้องทำไมคะชำระด้วยเงินบาทเหมือนกัน 3,300,000 บาท ชำระเต็มจำนวนเลยนะคะแต่นะคะ ถ้าเมื่อใดก็ตามใบกำกับสินค้าเป็นเงินเยนบ้างล่ะถ้าเป็นเงินเยนจำได้ไหมทำอย่างไร ถ้าใบกำกับสินค้านะคะเป็นเงินสกุลอื่นที่ไม่ใช่เงินบาทเราจะต้องเอามาคูณกับอัตราแลกเปลี่ยนนะคะเรามาดูเห็นไหมวันที่ขายค่ะ นะคะ ก็คือกี่หมื่น2ล้านเยนนะคะ2ล้านเยนคูณ1บาท65สตางค์นะคะก็ได้3ล้าน3เท่ากันถูกต้องไหมแต่ในวันชำระเงินค่ะนะถ้าเป็นสกุลเงินตราต่างประเทศที่ไม่ใช่เงินไทยวันชำระเงินหนูก็ต้องคูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนในวันนั้นด้วยนะคะหนูก็ดูอ่ะเขาเอาเงินสดมาจากไหนนะคะเงินสดเขาก็เอามาจากเขาซื้อสินค้ากี่เยนลูก2ล้านเยนใช่ไหมทีนี้โจทย์บอกว่า วันที่ได้ชำระเนี่ยนะคะอัตราแลกเปลี่ยน1บาท64สตางค์ นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคูณกันได้เท่าไหร่ 3,280,000 บาทนะคะแต่ว่าเขาเป็นหนี้เราเท่าไหร่3ล้าน3นะคะเพราะฉะนั้นเราในฐานะผู้ขายถูกต้องไหมนะคะผู้ขายอัตราแลกเปลี่ยนลดลงเนี่ยเกิดผลอะไรคะเกิดผลขาดทุนค่ะขาดทุนจากการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศตรงนี้ 20,000 บาทนะคะก็มาจาก2ล้านนะคะ คูณด้วยในวงเล็บค่ะ1บาท65สตางค์ใช่ไหมลบด้วย1บาทเท่าไหร่คะ64สตางค์ก็ได้ผลต่างตรงนี้ค่ะเราในฐานะผู้ขายนะคะถ้าอัตราแลกเปลี่ยนลดลง ทำไมคะเกิดผลขาดทุน ในทางกลับกันค่ะถ้าเราเป็นในฐานะผู้ซื้ออัตราแลกเปลี่ยนลดลงดีไหมคะดีนะคะเราได้กำไรจากการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศค่ะ เรามาดูกรณีที่เราซื้อสินค้าจากต่างประเทศบ้างนะคะจากตัวอย่างเดิมเลยนะคะ 7.2 แต่สมมุติว่าบริษัทอุตสาหกรรมไทยเนี่ยซื้อสินค้านะคะให้กับโรงงานอุตสาหกรรมญี่ปุ่นนะคะ 1,650,000 บาทนะคะหรือว่า1ล้านเยนอัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้เท่ากับ1บาท65สตางค์ค่ะแล้วก็วันที่จ่ายชำระนะคะอัตราแลกเปลี่ยนเท่ากับ1บาท67สตางค์ เขาบอกว่าใบกำกับสินค้านะคะกำหนดให้เป็นเงินบาทเหมือนเดิมเลยจำได้ใช่ไหมคะถ้าเขากำหนดให้เป็นเงินบาทณวันที่ซื้อหรือขายเนี่ยนะคะหนูก็เอายอดเงินบาทมาใส่เลยถูกต้องไหมแล้ววันที่จ่ายชำระเงินก็ทำไมคะก็เอายอดนั้นยอดที่เป็นเงินบาทมาใส่เลย มาดูข้อนี้นะคะเขาเป็นเงินบาทเนาะวันที่ซื้อก็สินค้าคงเหลือเดบิตสินค้าคงเหลือนะคะ 1,650,000 บาทนะคะเครดิตเจ้าหนี้ 1,650,000 บาทเช่นกัน วันจ่ายชำระเงินค่ะ ก็เดบิตเจ้าหนี้นะคะ 1,650,000 บาท เครดิตด้วยเงินสดนะคะ ตามอัตราส่วนเงินบาทที่เราทำการซื้อในวันนั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใบกำกับสินค้านั้นกำหนดให้เป็นเงินเยน เมื่อใดก็ตามนะคะ ถ้าเป็นสกุลเงินอื่นที่ไม่ใช่เงินไทย ณ วันที่ซื้อหรือขายหนูก็ต้องเอาไปคูณเท่าไหร่คะ อัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหม ข้ออย่างเช่นข้อนี้ค่ะ มาจาก 1 ล้านเยนค่ะ คูณด้วยเท่าไหร่คะ 1 บาท 65 สตางค์นะคะ ในวันจ่ายชำระหนี้ค่ะ งานวันจ่ายนะคะ วันจ่ายชำระเงินเนี่ย ในฐานะผู้ซื้อใช่ไหมคะ เราก็ทำไมคะ เดบิตเจ้าหนี้ไปเท่าไหร่ 1,650,000 บาทที่เราเป็นหนี้นะคะ เครดิตด้วยเงินสดค่ะ เงินสดตัวนี้นะคะ มาจาก 1 ล้านบาทค่ะ คูณด้วย 1 บาท 67 สตางค์นะคะ ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนในวันนั้นนะคะ ผลต่างที่เกิดขึ้นค่ะ เข้าบัญชีขาดทุนจากการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะคะ บอกแล้วว่าถ้าในฐานะผู้ซื้ออัตราแลกเปลี่ยนสูงขึ้นดีหรือไม่ดี ไม่ดี เพราะเราต้องชำระทำไมไปด้วย สูงขึ้นตามไปด้วย ตัวอย่างต่อมานะคะ เป็นรายการซื้อที่กำหนดค่าเงินตราต่างประเทศค่ะ 7.3 นะคะ เขาบอกว่าบริษัทไทยค่ะ เป็นบริษัทที่ซื้อสินค้าจากบริษัทยุโรป เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 25x1 นะคะ 10,000 ยูโร เมื่อมีอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ในวันนี้เท่ากับ 50 บาท ปิดบัญชีนะคะ ทุกวันที่ 31 ธันวา เมื่ออัตราแลกเปลี่ยนทันทีสำหรับสกุลเงินในวันที่ปิดบัญชีนะคะ เท่ากับ 48 บาท 50 สตางค์ แล้วเขาบอกว่าเขาใช้หนี้วันที่เท่าไหร่ 30 มกราคม x2 อัตราตอนที่เขาใช้หนี้เนี่ยเท่าไหร่ 49 บาท ข้อนี้นะคะ พิเศษกว่าข้ออื่นๆ ตรงที่ว่ามันข้ามปีใช่ไหม มันปิดบัญชีก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในวันที่ปิดบัญชี กิจการจำเป็นจะต้องปรับปรุงเจ้าหนี้ด้วยอัตราแลกเปลี่ยนณวันสิ้นปีด้วย เรามาดูวิธีทำค่ะ ณ วันที่ 1 ธันวาเลยนะคะ เขาซื้อสินค้าเท่าไหร่ 500,000 นะคะ 500,000 ตัวนี้ก็มาจาก 10,000 ยูโร ถูกต้องไหมคะ คูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่ 50 บาทในวันนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ 500,000 บาท ต่อมาค่ะ 31 ธันวาเขายังไม่ได้ชำระหนี้ แต่ทำไมคะ แต่มันมีการปิดบัญชีก่อน เพราะฉะนั้นกิจการต้องทำการทำไม ปรับปรุงนะคะ ตอนที่เราปรับปรุงในวันนี้ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนมันใช่ 50 บาทเท่าเดิมไหม ไม่ใช่นะคะ มันเป็นเท่าไหร่คะ 48 บาท 50 สตางค์ เราในฐานะผู้ซื้อ อัตราแลกเปลี่ยนลดลงดีไหมคะ ดีนะคะ เพราะฉะนั้นคะในวันนี้ก็คือเราได้กำไรใช่ไหม 15,000 ตัวนี้ก็เอามาจาก 50 บาทนะคะ ซึ่งเป็นณวันที่ซื้อลบด้วยอัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้ 48 บาท 50 สตางค์นะคะ คูณด้วย 10,000 ก็กลายเป็น 15,000 บาทนะคะ ทีนี้ณวันที่เขาชำระเงินบ้างนะ วันที่เขาชำระเงินค่ะ เขาก็เดบิตอะไรคะ เดบิตเจ้าหนี้ 485,000 บาทตัวนี้มาจากไหนนะคะ เจ้าหนี้เห็นไหมณวันที่ซื้อมันเท่าไหร่คะ 500,000 ใช่ไหม แต่ณวันที่ 31 ธันวาเขามาปรับปรุงเจ้าหนี้อยู่ฝั่งเดบิตอีก 15,000 เจ้าหนี้อยู่ฝั่งเดบิตแสดงว่าต้องเอาไปทำไม เอาไปลดออกนะคะ เพราะฉะนั้นเขาชำระหนี้จริงๆก็คือ 485,000 บาทเกิดจาก 500,000 ลบด้วยเท่าไหร่คะ 15,000 ที่เราปรับปรุงณวันสิ้นปีนั่นเอง ทีนี้อัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้ค่ะ เท่าไหร่คะ 49 บาท เฮ้ยมันขึ้นถูกต้องไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะจ่ายเงินสดไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ ก็คือ 10,000 ยูโร คูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้คือเท่าไหร่คะ 49 บาท โอเค ก็คือได้ 490,000 บาท ผลต่างที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่เราปรับปรุงแล้วนะคะ ก็คือเราจะขาดทุนค่ะ ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่คะ 5,000 บาท ตัวอย่างที่ 7.4 นะคะ เป็นรายการขายที่กำหนดเป็นเงินตราต่างประเทศนะคะ 7.3 เมื่อกี้เป็นซื้อนะ อันนี้เป็นขาย 14 ธันวาค่ะ X1 นะคะ บริษัทสยามไทยค่ะ ขายสินค้าให้กับบริษัทยุโรปนะคะ เป็นเงิน 20,000 ยูโร อัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้ทันทีนะคะ คือ 48 บาท บริษัทสยามเนี่ยปิดบัญชี 31 ธันวา ตรงนี้แก้เป็น X1 นะคะ อัตราแลกเปลี่ยนทันทีนะคะ ณ วันที่ปิดบัญชีเนี่ยคือ 48 บาท 50 สตางค์ กำหนดชำระหนี้นะคะ คือ 16 มกราคม X2 คือปีถัดมานั่นเอง อัตราแลกเปลี่ยนทันทีเท่ากับ 49 บาทนะคะ แล้วก็ถือเป็นเงินสดจนถึงวันที่ 21 มกราคม อัตราแลกเปลี่ยนทันทีในวันที่ 21 มกราคม 19 บาท 25 สตางค์ มาดู 14 ธันวานะคะ ณ วันที่เขาขายให้กับบริษัทยุโรปนะคะ เขาขาย 20,000 ยูโรใช่ไหมคะ อัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้คือ 48 บาทนะคะ คูณกันก็ได้ 960,000 บาทนะคะ 31 ธันวาค่ะ ปิดบัญชีก่อน แต่ว่าทำไมคะ ยังไม่ได้รับชำระหนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการปรับปรุงลูกหนี้ด้วยอัตราแลกเปลี่ยนณวันสิ้นปีก่อนนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ในวันนี้ค่ะคือ 48 บาท 50 สตางค์ แสดงว่าเราในฐานะผู้ขายถูกต้องไหม อัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้มันทำไมขึ้น เพิ่มขึ้น เมื่ออัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มขึ้นเราได้กำไรถูกต้องไหมนะคะ ก็คือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนั่นเอง 10,000 บาทตัวนี้ก็มาจาก 20,000 ยูโรค่ะ คูณด้วยผลต่างของอัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้กับวันที่เราขายให้บริษัทยุโรปนะคะ ก็คือ 50 สตางค์คูณด้วย 20,000 ก็กลายเป็น 10,000 บาท 16 มกราค่ะ เรารับชำระหนี้ใช่ไหมคะ เรารับชำระค่าสินค้าค่ะ ลูกหนี้มีอยู่เท่าไหร่ 960,000 นะคะ แล้วเรามาปรับปรุงณวันที่ 31 ธันวาอีกนะคะ ลูกหนี้เพิ่มขึ้นอีก 10,000 บาท กลายเป็นเท่าไหร่คะ ลูกหนี้เรา 970,000 บาทนะคะ โอเค ทีนี้เราได้รับเงินสดเท่าไหร่ เงินสดก็คือ 20,000 ยูโร ถูกต้องไหม 20,000 ยูโรคูณอัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้คือเท่าไหร่คะ 49 บาท คูณกันก็ได้ 980,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเราได้กำไรไหมคะ ได้อีกนะคะ ก็คือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอีก 10,000 บาท ณ วันที่ 21 ค่ะ เรารับชำระเงินนะคะ ค่าขายสินค้านะคะ ก็คือเราถือไว้อีก ถูกต้องไหมนะคะ เราถือเงินไว้ก็คือเดบิตเงินสดนะคะ เงินสดตัวนี้นะคะ ก็เกิดจาก 20,000 ยูโรเหมือนเดิมค่ะ คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วยอัตราเรทในวันนี้คือเท่าไหร่ 49 บาท 25 สตางค์นะคะ ลูกหนี้ของเราทำไมขึ้น เพิ่มขึ้นอีกใช่ไหม เราเพิ่มอีกนะคะ ลูกหนี้จาก 970,000 ตัวนี้นะคะ ได้กำไรอีกเท่าไหร่ 10,000 ก็เลยกลายเป็นลูกหนี้กลายเป็นเท่าไหร่คะ 980,000 บาทนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ เราได้รับเงินสด 985,000 บาท แต่ลูกหนี้เรามีจริงๆเท่าไหร่ 980,000 แสดงว่าเราได้กำไรหลังจากที่เราถือครองไว้อีกกี่พัน 5,000 บาทตัวนี้นะคะ